มีเงิน หนึ่งแสนบาทเอาไปลงทุนอะไรดี เราขอนำเสนอ checklist เพื่อช่วยในการตัดสินใจให้กับคุณค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ หนึ่ง ตอนนี้คุณมีหนี้หรือเปล่า โดยเฉพาะหนี้ที่ดอกเบี้ยสองหลัก เช่น หนี้บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือแม้กระทั่งหนี้นอกระบบ ถ้าคุณมีเงินก้อนนี้ควรเอาไปปิดหนี้พวกนี้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าหนี้เหล่านี้อัตราดอกเบี้ย สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต่อให้คุณเอาเงินไปลงทุนยังไง ผลตอบแทนที่คุณได้ยากมากที่จะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วคุณรู้หรือไม่คะว่า ถ้าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิต ห้าหมื่น บาท ภายใน สี่ ปี หนี้ก้อนนี้จะเพิ่มเป็น หนึ่งแสน บาท และภายใน แปด ปีมันจะเพิ่มเป็น สองแสน บาท สอง คุณมีเงินสำรองฉุกเฉินหรือยัง ถ้ายัง คุณควรเอาเงินก้อนนี้มาพักไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินก่อนค่ะ ซึ่งสัดส่วนของเงินสำรองฉุกเฉินที่คุณควรมีก็ประมาณ สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายต่อเดือนของคุณ ข้อดีของเงินสำรองฉุกเฉินก็คือการไว้เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไม่คาดฝันกับคุณ เช่นการถูกเลิกจ้างหรือเหตุที่ต้องใช้เงินด่วน คุณจะได้หยิบเงินก้อนนี้ออกมาใช้แทนที่จะไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นแล้วต้องเสียดอกเบี้ย ข้อ สาม คุณมีประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุหรือยัง ถ้าคุณยังไม่มีประกัน แล้วถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันกับคุณขึ้นมาล่ะ คุณก็ต้องเอาเงินสำรองฉุกเฉิน เงินออม หรือแม้กระทั่งเงินลงทุนของคุณออกมาเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย แทนที่คุณจะได้ดอกออกผลจากการลงทุนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็ต้องถอนออกมาใช้ก่อน หรือถ้าตอนนั้นพอร์ตของคุณติดตัวแดง ทำให้คุณต้องขายขาดทุนอีก ดังนั้นการมีประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุ เป็นการทำฐานทางการเงินของคุณให้มั่นคงไว้ก่อน สี่ ลงทุนในตัวเองก่อน เพราะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การเข้าคอร์สสัมมนาต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันจะต่อยอดทางไอเดียของคุณ เพื่อให้คุณเข้าใจตัวเองและมองเห็นโอกาสต่างๆมากขึ้น เพราะถ้าคุณไม่มีความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือธุรกิจ คุณก็ไม่สามารถนำเงินของคุณไปลงทุนให้งอกเงยได้ ห้า การลงทุน เมื่อคุณมีความรู้ทางการเงินแล้ว คุณก็จะรู้ว่าเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณถึงเป้าหมายคืออะไร แต่สิ่งสำคัญที่สุดของการลงทุนขอเน้นย้ำนะคะ ก็คืออย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้ เพราะคุณไม่มีทางชนะในเกมที่คุณไม่รู้กติกา การลงทุนแบบนี้ก็ไม่ต่างจากการพนันนั่นเอง หก การทำธุรกิจ คุณสามารถนำเงินก้อนนั้นมาลงทุนในธุรกิจได้ แต่ก็อย่างที่บอกอีกอะค่ะ ไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องรู้และเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ อย่าลงทุนตามกระแส ไม่อย่างนั้นเงินที่คุณหามาได้ก็จะสูญเปล่าได้ค่ะ ความรู้คือสิ่งสำคัญสามารถช่วยให้คุณก้าวผ่านวิกฤตในชีวิตของคุณได้ ขอให้ฝึกเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ และถ้าอยากได้ความรู้หรืออาหารสมองดีๆ ก็สามารถกดไลค์ Subscribe หรือกดกระดิ่งได้ที่ช่องของเรา เพื่อที่เราจะได้นำความรู้และอาหารสมองดีๆมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ สวัสดีค่ะ